คู่รักมาราธอน สิบเอ็ด ปี ควงถ่ายพรีเวดดิ้งหวานจะแต่งงานแล้ว บ่มเพาะต้นรัก สิบเอ็ด ปีจนสุกงอม ในที่สุดคู่ของนักแสดงสาว เจี๊ยบ ชมพูนุช กับปูไข่ พงษ์สิรี ก็ตัดสินใจขยับสถานะเลื่อนสู่คู่ชีวิตกันแล้ว ล่าสุดคู่รักเจี๊ยบและปูไข่ ควงคู่ถ่ายพรีเวดดิ้งแสนหวาน โดยได้สองเพื่อนซี้นักแสดงอย่าง นุ่นวรนุช และเจี๊ยบ โสภิตนภา เป็นผู้เซตกองถ่ายให้เพื่อมอบเป็นของขวัญแต่งงานให้กับว่าที่บ่าวสาว ทั้งนี้เจี๊ยบชมพูนุชยังระบุด้วยว่า ขอเปิดด้วยรูปนี้เป็นรูปแรกไม่รู้จะขอบคุณอีกกี่ครั้งดี ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่ได้เกิดวันถ่ายพรีเวดดิ้งของเราแน่ๆ ขอบคุณ แอด นุ่นวรนุชมาก วงเล็บกอไก่ล้านตัว ที่เป็นคน support วันนั้น ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงไม่ทำมันแน่ๆ แอด เจี๊ยบ ที่มาทำหน้าที่ผู้คุมกองให้ด้วยตัวเองเลย แอด ยี่สิบเอ็ด เดย์ ที่ไม่เหนื่อยในการตะล่อมคุณว่าที่เจ้าบ่าวให้ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ แอด ส้มจุกส์ แอด พุทเวเนสเดย์ ที่เป็นทุกอย่างให้เรา แอด เบลเนบ เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าครูยังมีแรงโพสท่าไปเรื่อยๆ แอด โจซองยอส และเธอขอบคุณที่มาหากัน ผมรักทุกคนเลยจริงๆ เบิร์ฟบูครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่นะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ